เย้ วันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพมหานครป่าชายเลนแล้วก็วิวสวยๆแล้วก็หมู่บ้านงามๆครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะขับรถจักรยานยนต์จักรยานเฉยๆนี่แหละจักรยานไปแล้วก็เดี๋ยวไปรอดู
จักรถีบนี่แหละค่ะ
เข้าไปดูข้างในกันว่ามันจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะจ๊ะ
ว่าเป็นยังไง จากไหนลูกลุกดิกลุกดิก
เนี่ยครับมันจะเป็นแหล่งน้ำตรงนู้นโอ้โห สวยงามอ้าวน้องหมามาตามมาด้วยอ่ะ น้องหมาตามมาด้วยครับท่านผู้ชม
เอามันใส่ตะกร้าไปด้วยแล้วมั้งเนี่ย
ใส่ได้เหรอโอ้โหเรามีเพื่อนร่วมเที่ยวอีกตัวหนึ่งอีตูบ นายสบายจังเลยนะนายเนี่ย ก็จะบอกว่าเรากำลังเข้าสู่อุโมงค์ต้นไม้นะครับก็จะเป็น ฝั่งที่ ต้นไม้ทั้งสองฝั่งเขาได้มาประกบประสานอยู่ที่ตรงกลางถนน สวยงามนี่ถ้าไม่ปั่นจักรยานนี่ก็ไกลพอสมควรนะ มันดูเหมือนเป็นอุโมงค์ยาวๆ ป่าชายเลนเขาบอกงี้ นี่ผมขับมือเดียวนะเนี่ย คนอะไรโคตรเซียนแวะพักจุดก่อนปวดตูด เมื่อยแขนขับมาจูขับมาชูอ่ะขับมาสู่กลางถนนเลยอุโมงค์ต้นไม้มาแล้วนะก็จะมีจุดแวะพักตรงนี้จริงๆคือไม่ต้องแวะพักหรอกผมเมื่อยตูดก็เลยมาแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็จะมาให้ดูบรรยากาศแถวๆนี้ด้วยป่าชื้นปูนน้ำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดจักรยานคันนี้ก็ไปเช่าคันละสามสิบบาทแล้วก็เราก็จะได้หมาแถมมาหนึ่งตัวดูแกสบายมากเลยอ่ะได้อะไรมาพี่เมย์
ไอ้นี่ไง
อะไรอ่ะ
มันเป็นพันธุ์ของต้นโกงกางถ้าพี่เมย์จำไม่ผิดนะ
อืม
เวลามันตกลงมามันจะตกตรงๆเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะปักลงไปในเลนแล้วมันก็จะงอกขึ้นเป็นต้นใหม่
เหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากช่วยเขาเราก็แค่เอาเขาจิ้มลงไปมันก็ขึ้นแล้ว
โคตรแนว มันจะแข็งแข็งอ่ะงั้นเราปักเลยได้ไหม
ได้อันนี้ไม่หัก
ได้อยู่ เฮ้ยสุดยอด
นี่สิ
นี่ครับเราจะปักไว้ขอให้พวกนายเจริญเติบโตงอกงาม นี่
ไปไม่ไหวแล้ว
Good morning ลูก เฮ้ย ตรงนี้มันมีพื้นที่เข้าไปสู่แอ่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งไม่ไปละ มันมีเศษไม้อะไรเต็มเลย ใช่ไหมพี่หมา ชื่อ ชื่ออะไรเดีย มองโกเลีย มองโก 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 เสียงอะไรอะ ขับไปนี่จะไม่มีตัวเงินตัวทองโผล่เข้ามาใช่ไหม โผล่ขึ้นมาจ้า งับคนข้างถนนลงไปในน้ำอะไรเงี้ย ไม่น่ามีเนาะ
จระเข้มั้ง
มันจระเข้ เราต้องออกเดินทางไกลกันต่อไป เขาถึงตั้งชื่อว่าบางขุนเทียนปะเป็นเพราะว่าเทียนทะเลอย่างนี้เหรอ
เขามีปลายแหลมอยู่ด้านล่างเวลาแล้วเขาก็สามารถแตกเป็นต้นใหม่ได้
เนี่ยเหรอ มันจะแข็งจนปักหัวคนแตกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย มีหมาไล่ตาม มีลูกหมาไง หมู่บ้านริมสลวย เออ <laughs> ปั่นไม่รอด
ป้าสองมือนะ
อุ้ย เสียวหันมามองอีกสิ นี่ มองอีกสัก
เดี๋ยวก็ลงคลองจนได้อะ
<laughs> มองอีกสักสิบวิไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถึงสิบวิไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
เป็นติ่งทะเลแล้วกัน เขาทำเป็นที่ปั่นจักรยานไว้นะครับ ค่อยๆลองเสพบรรยากาศไปด้วยเรื่อยๆแล้วกัน มีสนามเตะกระต้อด้วย ตะกร้อ เขาเรียกว่าฟุตซอล โอ้โอ่งหลากสี เข็นสิครับผม เออ ตายอยู่กลางทาง เข็นกันต่อไป คือปั่นสองมันมันเป็นทางที่สูงมากนะเพื่อนๆครับ มาทางนี้ เมื่อข้ามมานี่เราก็จะขึ้นมานี่ นี่ก็เริ่มเข้าสู่ละแวกหมู่บ้าน โอ้ข้างๆเป็นคลองด้วยแหละ โอ้ไอติมอร่อยไหมครับ
อร่อยจ้า
โอ้ไม่คายคอหนมอยู่ตรงนี้ด้วยเลยแถวนี้หมู่บ้านเยอะไหมครับ
วิ่งแค่กระจุกเนี่ย
กระจุกนี้ใช่ไหม
จ้ะ
สามพันแปดร้อยห้าสิบหกหลัง
ถึงอ่ะ
ไม่ใช่ผมมั่ว <laughs> พี่หมา มาเกาไข่อยู่อะไรตรงนี้เนี่ย วิวนี้โคตรสวย โอ้โหพี่โคตรฟิน สบายสบายมากตรงนี้อากาศดีดี เนี่ยจีบสาวแถวนี้ได้เลยนะครับพาสาวมาจีบปุ๊บก็ถีบลงคลองอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว โอ้โหวิวโคตรสวย บอกเลย เราก็ต้องขับค่อยขับขับกันต่อไป ข้างๆก็จะเป็น feel ทะเลนะครับส่วนข้างนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านผมขับได้ทีละมือครับเพื่อนๆเพราะนั้นผมจะขอดูเป็นฝั่งนี้ละกันฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านโอ้โหโดนขับรถเซไม่ได้เลยนะฮะต้องค่อยๆขับกันต่อไปเพื่อความสดใสอันไกลโพ้นแถวนี้พี่หมาเต็มเลยครับเขาน่าจะเป็นเจ้าถิ่น แล้วก็มีน้องแมวอยู่ข้างทาง สวัสดีครับ พี่ต้องเป็นพนักงานต้อนรับแน่นอนเลย
ใช่ครับผม
พี่จะไปงานบุญใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ทำบุญครับ
คืนนี้ด้วย
พรุ่งนี้ครับ
โอ้โหพรุ่งนี้ สุดทางเป็นทางตันป่ะครับ
ทางตัน
ต้องวนกลับมาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณครับ มาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบดูเขาชมวิวสิ โคตรเท่อะ โดดน้ำไปเลยจุ๋ม ไปไม่ได้แล้วชมพุงดันแล้วกัน อุ้ยส้วมลอย เห็นส้วมไหมส้วมลอยอยู่ด้วย ขี้บ้านจมน้ำแล้วเหรอไม่รู้เหมือนกันคุยใครวะเนี่ย ชิบหายละนี่ร้านขนมก็มีนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่นะน้องหมา แล้วพบกันใหม่ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดฝาก subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องฟลิงฟลิงด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวไว้เรามารอดูกันต่อว่าฟลิงฟลิงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนต่อกับซีรีส์เที่ยวใกล้กรุงของมูเฮานี่เนาะว่าที่ไหนมันน่าสนใจแล้วก็ไปได้ไปกลับไปเช้าเย็นกลับได้สำหรับอยู่กรุงเทพมหานครก็เที่ยวได้ที่ไหนก็มาเที่ยวได้สำหรับวันนี้ก็ฟลิงฟลิงกับพี่เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้
บาย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาสู่ถนนข้างนอกแล้วครับ เมื่อกี้เราก็ไปทางนี้มา เป็นสะพานนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นถนนข้างนอก